นอกจากพระปิดตาแล้วท่านยังสร้างพระสังกัจจายไว้อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งพระปิดตาของท่านนั้น เป็นที่นิยมมาก ในวงการทหารเพราะเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี และมหาอุด ลุงหุ่งเล่าว่า นายพลกองแล มาเอาพระเครื่องจากหลวงปู่หลายร้อยองค์ เพื่อเอาไปแจกทหารในสังกัด แม้กระทั่ง เจ้าบุญอุ้มณจำปาสัก ก็มาหาหลวงปู่ ท่านเรียกกันว่าเสี่ยวหรือเพื่อนเลยทีเดียว ในประเทศลาวมีคำร่ำลือว่า ท่านยาคูคำดี สำเร็จวิชา การเล่นแร่แปรธาตุมีคนได้นำพระหล่อโลหะของท่าน ไปขัดด้วยน้ำมะขามเปียก พบว่า เนื้อหาภายในของพระหล่อ บางองค์สุกสกาวสีดั่งทองคำเลยก็มี ประชาชนประเทศลาว จึงนิยมนำพระหล่อโลหะของท่าน ไปขัดด้วยน้ำมะขามเปียกกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งปาฏิหาริย์ ขณะที่ท่านได้สร้างพระปิดตานั้น เรื่องมีอยู่ว่า ขณะท่านอยู่ที่ป่าไม้ซอด ท่านกำลังหลอมโลหะเดือดๆอยู่นั้นเบ้าก็ได้แตกออก ท่านกลัวน้ำโลหะจะหกลงมาเสียหาย จึงได้ใช้มือโอบเบ้าไว้ โดยมือของท่าน กลับไม่เป็นอะไรเลย ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว ความร้อนกว่าพันองศาเซลเซียส ที่สามารถหลอมโลหะ ให้ละลายได้นั้นหากถูกมือ ก็ต้องไม่เหลือสภาพความเป็นมือนั้นอยู่อย่างแน่นอน นอกจากนี้ว่ากันว่า ยาคูคำดี ท่านมีวาจาสิทธิ์อีกด้วย เรื่องนี้ เกิดขึ้นที่บ้านนางมนาตาล แถบภูเขาควาย ท่านได้กล่าวว่ามะนาวข้างวัดมันหวาน พอใครไปชิมดูก็ปรากฏว่า หวานดังคำที่ท่านพูดไว้จริงๆนอกจากเรื่องนี้ ก็ยังมีคนโจทย์กันว่าท่านมีวาจาสิทธิ์ พูดให้คนเป็นคนตายได้ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ วัดธาตุหลวงใต้ ท่านบ่นว่า อยากกินน้ำมะพร้าว ก็ปรากฏว่ามะพร้าวภายในวัด หล่นลงมาเองหลายทลาย นอกจากนี้ ว่ากันว่า ท่านสามารถย่นย่อระยะทางได้ กล่าวคือ วันหนึ่ง ญาติโยมเห็นยาคูคำดีท่านเดินอยู่ที่น้ำทอน จึงนิมนต์ท่านขึ้นรถ แต่ท่านตอบกลับว่าให้ขับไปก่อน พอรถคันนี้ขับมาถึงที่วัดธาตุหลวงใต้ ก็ปรากฏว่า ท่านมาถึงวัดก่อนหน้าแล้ว จึงมีคนถามท่านว่า ยาท่านใช้วิชาย่นระยะทาง หรือย่อแผ่นดินหรือไม่ ท่านตอบว่าการย่อแผ่นดินมันเป็นบาป ไม่สมควรทำอย่างยิ่ง สำหรับเรื่องการล้างอาถรรพ์ ยอดพระธาตุหลวง ในสมัยที่รัฐบาลลาวต้องการจะบูรณะ ยอดพระธาตุหลวง แทนยอดองค์เดิมที่ถูกทำลายในสงครามฮ่อ แต่ไม่สามารถจะหล่อโลหะได้